สวัสดีครับเพื่อน คือช่วงหลังๆมาเนี่ยผมไม่ได้เปิดการ์ดอีเวนต์เลยนะ ซึ่งส่วนมากอะผมก็จะไปเปิดใน live stream ใช่ไหมแต่ว่าคลิปวิดีโอผมไม่ได้มีเลย ซึ่งตอนนี้ครับผมเหลือเวลาอีกหกวันเจ็ดชั่วโมง มาดูกันว่าผมจะได้อะไรจากการ์ดที่ผมมีทั้งหมดนี้เลยครับผม วันนี้จะเปิดมันให้หมดเลย <laughs> ลองลองดูอะไรก่อนดีอะอันนี้ก่อนแล้วกันครับผม ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลยสิบใบก่อนเลยครับ ว้าว <laughs> คือ โอ้โหโผล่มาก็ rate น้ำเงินแล้วอะ rate ฟ้าแล้วอะโอ้โหอย่างเงี้ย แล้วคือว่ามันอยากจะแบบจะเปิดจริงเหรอ ใช่ไหมมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากจะเปิด เพราะว่ามันก็ได้แต่เกลือๆอย่างนี้ไงอ่ะลองอีกสิบใบครับ คือว่าวันนี้จะเอาให้หมดคลัง <laughs> เฮ้ย rate ทองว่ะ เฮ้ยมาเป็นตัวแน่ๆ หรือเปล่า เอามาดิ ก็มาดิสองพันห้าร้อยครับ โอ้โมลาน่าเก่ามาก โอ้โหห้าพันพอโทส อันนี้คือ rate ทองเหรอ โอ้โหนักบินไบซิ่งไอ้ยาจอห์นออสเตดก็มา โอ้โห มากันทุกคนเลย อ่ะและผัดไฟเดอร์มา เฮ้ย บอกเลยว่าอ่ะ อัปเดต สิบจุดแปด มันจะ cooldown skill เร็วขึ้น เฮ้ย แต่เลือดหายนิดนึงอ่ะนั้นไม่ใช่ปัญหาครับผม เพราะว่า skill หลักๆของมันอ่ะคือ stack ไอ้ซ้อน hunter ใช่ไหมเก็บ track ขึ้นมาโคตรแรง ว้าว ถือว่าดีครับผมอันนี้นะ โอเค ดีแล้ว เราไปอาวุธกันบ้าง อาวุธเราก็ต้องลองเปิดดูสิครับไอ้ rate อะไร rate ทองอีกแล้ว rate ทองอีกแล้ว เฮ้ย ของดี ใช่ป่ะ โอ้ยพันหนึ่งอ่ะ โอ้โห Screamer ครับ ไอ้ Screamer ไอ้พวกตระกูลนี้มันก็ยิงช้าลงนะ ว้าว แล้ว แล้วห้าพันมาเป็นโกเลอร์ลำโพงกลางลำโพงกลางก็ก็พอได้ <laughs> โอเค ของดีไปแล้ว แล้วลองมาดูนี่กันบ้างครับผมมีห้าใบเหรอ จัดไปให้หมดเลยครับห้าใบครับ และคือประเด็นคือห้าใบมันเปิดไม่ได้แบบทั้งแผงไงเปิดได้ทีละใบไง และใบแรกผมมาเป็นคอนดอร์ห้าร้อยโอ้โห ผิดกับเมื่อกี้ที่ได้มาเป็นชิ้นๆ เฮ้ยแต่ว่าเราอาจจะได้ใบที่ห้าก็ได้นะ หรือเปล่าวะ เฮ้ยเลทองโผล่มาเป็น เฮ้ย เลทอง ได้นักบินเหรอวะ <laughs> ใช่เหรอวะ โอ้ย ไม่เอาดิ โอ้โห คือแบบโคตรจะเลทอง โอ้สองพันห้าร้อยครับผมใบสุดท้ายยังอีกสองใบครับ โอ้ shit มาเลทฟ้าอีกแล้ว โอ้ my god ห้าร้อยจ้า เอาให้หมดไปเลยใบสุดท้ายครับผม และใบสุดท้ายเลดฟ้า คือเลดทองให้มันชื่นใจมันก็กลายเป็นนักบิน ดักห้าร้อยงี้ โอเค มาม่วงม่วง <laughs> ม่วงทองครับผม ใบแรกเลยมีอยู่สามใบเท่านั้นอุ้ยเลดมันเลดเออมันก็เลดทองทุกอัน โผล่มาเป็นอุ้ยเลเวนเจอร์ครับ เฮ้ยถือว่าเป็นหุ่นที่ดูโอเคมากๆครับผมเพราะว่าเดี๋ยวดักโดน nerf ไปเนี่ย ลาเวนเจอร์ก็จะมาเฉิดฉาย โอเคใบที่สองครับ และใบที่สองนี้สิ่งที่ออกมานั่นก็คือ อ้า ลาลาเวนเจอร์อีกตัวหนึ่งเย้ <laughs> เฮ้ย ก็ดีก็ดีและใบสุดท้ายครับผม ใบที่สาม สิ่งที่ได้มามัน คือดักครับ แม้ว่ามันจะโดน nerf ความแรงของโดนลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่ามันก็ยังเล่นโอเคแหละเออ โอเค หมดแล้วนะต่อไปครับผมนี่การ์ดไททันมีอยู่สองใบครับผมจัดมา สองใบนี้พี่จะได้อะไรวะเนี่ย ฮึบ ฮึบ ปึ๊บลุยเนอร์ เราจะดีใจใช่ไหมอ่ะอันนี้โดนลด damage ลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ป่ะใช่ป่าวะ จำตัวเลขไม่ได้แล้ว แต่ว่าในอัปเดต สิบจุดแปด นี้มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกหลายๆอย่างนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งครับผมและผมมาเป็นน้องนา โอ้ยนักบินโอ้ย นักบินจ้าและเหลือแค่นี้เลย ไปครับผมเราลองเปิดนี่กัน คือ โอ้โหนักบินแบบเอาจริงมันก็ถ้าเกิดเออได้สักคนนึงกำลังโอเคแหละแต่บางทีเนี่ยสมมติเรามีสิบใบอย่างเงี้ยได้นักบินมารัวๆอย่างเงี้ยนะ โอเคครับผมว้า ไปเปิดดูดิดูดิได้อย่างเงี้ย โอ้โหคันหัวเลยทีเดียว อีกสิบใบครับผมจัดมา และอ่ะโอ้เหล็กทองว่ะเฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะได้แรปเตอร์ที่กำลังจะโดน nerf อีกเช่นเดิมก็อย่างว่าไอ้กล่องนี้มันโดน nerf หมดเลยป่ะไอ้การ์ดใบเนี้ย เฮ้ยเลททองจะได้อะไรหูชิแฟงงี้ โอ้โจตัน ก็ก็ได้อยู่นะ โอเคครับผมน้องกอเรียเข้ามา เฉินโลเฉินโลห้าพัน ก็พอกล่อมแกล้มมั้ง <laughs> อีกสิบใบอีกสิบใบครับ ปึ๊บ โอ้นี่ไง Raptor ห้าพันครับผมมีน้องโนวาไลท์หุ่นไอ้นักบินของเจ้าแบ็คเรลเล่ด้วย โอเค อ่านี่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 เรามาเปิดใบแดงมั่งครับผมเอาให้หมดนะเดี๋ยวเอาเศษเศษเดี๋ยวก็เก็บให้หมดเลย ว้าวเฮ้ยเลททองว่ะ แต่นี่เป็นอาวุธนะ ผมว่าได้ Growler มาอีกแน่ๆเลยว่ะไอ้พวกตระกูลลำโพงเงี้ย เออสมัย โอ้โห Growler ออกเยอะนะ Screamer ครับลำโพงใหญ่ Howler อันเล็ก สมัยเล็ก Growler ห้าพันครับผมและโผล่มาเป็น Growler เห็นไหม Growler มันต้องออกว่ะ <laughs> ลำโพงกลางเหรอ เอ้ยเปิดในสองอันแล้วอะเต็มๆอะแต่จริงเศษรวมๆกันก็ได้แล้วนะก็ได้มาอีกอันแล้วนะ จัดไปครับผมอีกสิบใบครับ ถ้าเกิดไม่ใช่เลททองเราก็จะข้ามไปเลยอย่างเงี้ย เลทฟ้างี้ โอเคแล้วก็ข้ามภาพขึ้นไหวครับผมนี่เลยเห็นนะเนี่ยดูดิได้ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยผมว่า ได้มาอีกอันสองอันอะ <laughs> จัดไปครับ คืออ่านนี้อาจจะเป็นคลิปเดียวในอีเวนต์เลยมั้งที่เราเอามาเปิดการ์ดแบบนี้เนาะ และเอาไว้ <laughs> โอ้ โอเค ว้าว โอ้โห และ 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 นี่ไงผมมาเป็น Regulator ครับ เฮ้ยปืนแปดร้อยนี้คือโคตรดีอ่ะเอาจริงโคตรดีอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ไปไปลุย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  โอ้โหเฮ้ยเลททอง เลททอง เราข้ามเลยป่ะเออไปโอ้โหนี่ไงได้ Discipline ครับผม ก็ถือว่าโอเคแม้ว่าจะ reload นานขึ้นนิดนึง <laughs> ไปไปไป แล้วเดือน สิบจุดแปด นะอัปเดตนี้แหละ เออว้าวเลทเลทเลทชมพูเลทม่วง ข้ามมาเลยครับผมนี่ไง เออว่ะ อีกสามใบอีกอีกสิบสามใบ เลทอะไรครับเฮ้ยเลททอง ต้องซะหน่อยซะหน่อยเดี๋ยวขอเลี้ยงไข่นะ <laughs> เลททองมาแล้ว พันหนึ่ง Screamer Howler อย่างงี้ เฮ้ย ว้าว อะไรอ่ะ เลททองคืออะไรอ่ะ โผล่มายังยัง Regulator อีกอันบ้าละโผล่มาเป็น Howler ลำโพงเล็กจ้า เฮ้ย โอเค หมดย่างอีกสามใบครับเอาให้หมดเลย โอ้โห เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอเล่นเจ้าหมีกลิ้ง <laughs> เดี๋ยวอัปเดต สิบจุดแปด ใน อีกหกวันอ่ะเออก็ประมาณวันที่เท่าไหร่วะ ต้นต้นเดือนมีนาเนอะ เออวันที่สามที่สี่อะไรอย่างงี้มาห้า ไปไปสุดท้ายครับผม จัดมา ป้าบไม่ หมดแล้วครับผมเหลือไอ้เจ้าใบการ์ด ตัวเริ่มต้นเลยการ์ดต่ำเตี้ยเลี่ยดินนี่ไงเอโทสพันหนึ่ง เอาให้มันหมดหมดไป ให้มันหายค้างคาไป โอ้โหพันหนึ่งอารามิดครับ นี่คือเอาจริงนะปืนพวกนี้ผมว่ามันไม่น่าจะอยู่แล้วแหละ เออในอัปเดตต่อไปอ่ะ ถ้าอยู่มันก็แย่แล้ว โอ้โหฮิวโก้บุ๊กเกอร์ครับ ว้าว จัดมาจัดมา ป้าบเข้ามาผ่าสไปเดอร์ครับผม อีกห้าใบเท่านั้นก็จบแล้ว โอ้โห คือปืนแม่เหล็กอะเอาจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เนี่ย ถ้าเกิดมันมีหุ่น มันก็จะมีปืนของมันมาด้วย เนี่ยบัคลิโอเล่ก็จะมีดูอะไรเงี้ย ผมว่าอัปเดตต่อไปแรปเตอร์กับไอเฉินโลน่าจะออกไปได้แล้วนะ <laughs> เอาจริงๆ เอ้ยหรือว่าพาสไฟเดอร์กับเฉินโลอะไรมาก่อนนะ <laughs> เพื่อนๆ เออเฉินโลหรือว่าพาสไฟเดอร์ พาสไฟเดอร์มาก่อนเฉินโลเนอะ เออว่ะ อีกสามใบครับจำไม่ได้แล้วอะ มันเยอะเหลือเกินหุ่นนี้เข้ามาแบบทุกเดือนทุกเดือนนะ และโอ้โหไอ้โทสห้าพัน ขายแหละ <laughs> และ เร็ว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 โผล่มาเป็นอาบ โอ้ฮิวโก้ แหน่ใส่กรอบให้ด้วย <laughs> ใบสุดท้ายครับผมของอีเวนต์นี้ สิ่งที่ได้มาในใบสุดท้ายของอีเวนต์นี้มันก็คือ คือ โอเคเฟงบาว ห้าพัน ปิดฉากด้วยไฟฟ้าใหญ่ ห้าพัน ครับผม หมดสนิทไม่มีแผ่นข้อมูลใดๆ โอเคจ้า นั่นแหละครับเพื่อน คือ <laughs> การ์ดทั้งหมดที่ผมมีอยู่คือผมก็เปิดใบบ้างแล้วใน live stream เปิดเองบ้าง เปิดเล่นๆ เปิดทำ quest บ้างอะไรแบบนี้นะนั่นแหละเพื่อน แล้วเพื่อนล่ะครับผมได้อะไรมาบ้างก็สามารถมาคุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บอลเลย